ดูเกมที่โอนาน่าเล่นให้กับอาแจ็กซ์และโดยเฉพาะฟอร์มกับอินเตอร์มิลาน เขาเป็นนักเตะที่ดีมากสำหรับทีมเหล่านั้น ความต้องการของเทนฮากในการบิวอัพเกม นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงเซ็นสัญญากับเขา กับนักเตะที่ยอดเยี่ยมสำหรับทีมเหล่านั้น แต่นั้นไม่ได้แปลว่าเป็นผลงานในสีเสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เรายังจำเป็นต้องใช้ผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าเก่งในยุคของรูเบนอโมริมอีกหรือไม่ เป็นคำถามที่เราจะตอบในวันนี้ครับ สำหรับโอนาน่าแม้เราจะมองข้ามความผิดพลาดของมือใหม่สำหรับฤดูกาลแรกของเขาไปมาก บางทีอาจจะยังไม่ลงตัวกับระบบ อาจจะยังไม่คุ้นเคยกับกองหลัง แต่การได้ลงเล่นที่ยูไนเต็ดของโอนาน่านี่เป็นฤดูกาลที่ 3 แล้ว และความผิดพลาดที่เขาทำในเกมนี้เป็นสิ่งที่ไม่อาจให้อภัยได้ จังหวะแรกที่เสียประตู ลูกนี้ดูแล้วไม่มีความเสี่ยงในการเสียประตู ดอร์กูสามารถเอาสถานการณ์นี้อยู่ หาก replay ดูซ้ำๆจะเห็นว่าดอร์กูคำนวณตำแหน่งที่จะส่งคืนหลังให้โอนาน่าไว้แล้ว และหากรออยู่ที่กรอบเขตโทษก็สามารถเคลียร์บอลออกได้ง่ายๆ อยู่ๆโอนาน่าก็ sprint ออกมาจากตำแหน่ง โดยที่ไม่ได้ถูกกดดันจากฝั่งตรงข้ามมากนัก ส่งผลให้ทีมเสียประตูเร็ว การเสียแบบง่ายๆซึ่งส่งผลต่อสภาพจิตใจของทีม และจังหวะเสียประตูลูกที่ 2 อาจจะโทษได้ว่าดาโลไม่เข้าบีบเพื่อปิดการเปิดบอล แต่ด้วยลูกที่เปิดเข้ามาไม่ได้รุนแรงมากนัก มีการรบกวนจากดีแลบในการโฉบมายิงแต่ไม่โดน แต่โอนาน่าควรทำได้ดีกว่านี้ หาก replay ดูชัดๆ เมื่อลูกถูกเปิดเข้ามาโอนาน่าขยับตัวไปทางซ้าย แล้วจึงขยับตัวไปทางขวาอีกที พอมีตัวโฉบเข้ามาก็ขยับตัวไปทางซ้ายอีกที แล้วเขาก็ล้มตัวปัดบอลทางขวาไม่ทัน เขาเสียลูกแบบนี้บ่อยมาก เขาจำเป็นต้องทำได้ดีกว่านี้ สิ่งที่แฟนบอลเห็นคือไม่มีความมั่นใจเมื่อบอลเข้ามาใกล้ประตู และผมคิดว่ากองหลังก็คิดเช่นกัน ในจังหวะที่บอลมาทางดอกูคล้ายกับลูกแรกอีกครั้ง และครั้งนี้เขาตัดสินใจเคลียร์บอลทิ้งออกไปเลย ในเกมก่อนหน้านี้อีกปัญหาของเขาคือการปัดบอลไม่พ้นจากเขตอันตราย ส่งผลให้ทีมเสียประตูบ่อยมาก ในยุคของรูเบนอโมริม การบิวอัพเกมจากผู้รักษาประตูอาจไม่จำเป็นมาก เหมือนในช่วงของเอริกเทนฮากจะเห็นได้ว่าการยืนของ3เซนเตอร์แบ็กคอยส่งบอลไปมา และมีการเปิดบอลจากกองหลังมากขึ้น หรือหากฝั่งตรงข้ามบีบ press ตรงกลางมากๆ ก็จะเห็นบรูโน่ลงมาต่ำเพื่อมาต่อบอลและเปิดบอลจากแนวหลังอีกด้วย ตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรเริ่มมองหาผู้รักษาประตูคนใหม่ เพราะไม่คิดว่าทีมไหนจะสามารถรับได้ กับการมีผู้รักษาประตูที่ทำผิดพลาดทุกเกม มันคงจะดีสำหรับฝั่งตรงข้าม หากผมเป็นผู้จัดการทีม คงสั่งให้ลูกทีมยิงยังไงก็ได้ ขอให้ตรงกรอบก็พอ มันคงสร้างความฮึกเหิมให้ลูกทีมของผมน่าดู แม้กระทั่งเพื่อนเก่าที่เคยร่วมงานที่อาแจ็กซ์ก็อาจจะรู้เรื่องนี้เช่นกัน จะเห็นได้จากลูกที่ซีเยกยิงโดยไม่ต้องยิงให้ยากมากมาย ก็สามารถเป็นประตูได้ ในช่วงเริ่มฤดูกาลเขาเป็นผู้รักษาประตูที่มีฟอร์มยอดเยี่ยม แต่ในเวลาเดียวกันเขาก็เป็นเหมือนระเบิดเวลาที่พร้อมจะผิดพลาดได้ทุกเมื่อ เพื่อนๆคิดอย่างไรบ้าง ถึงเวลาเปลี่ยนผู้รักษาประตูเลยหรือไม่ หากเพื่อนๆต้องการเปลี่ยนฝากกดไลค์เป็นสัญลักษณ์หรือคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชม หวังว่าจะสนุกกับมัน และเหมือนเช่นเคยเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ